รถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาบนเส้นทางบางกรวยไทรน้อยช่วงตั้งแต่วัดคลองสำโรงถึงซอยบางกรวยไทรน้อย 14 ต่างชะลอความเร็วและขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพื่อหลบหลีกเนินดินความสูงกว่า 1 เมตรที่เรียงรายตลอดเส้นทางซึ่งเกิดจากการซ่อมแซมถนนและวางท่อระบายน้ำรูปตัวยูตามโครงการซ่อมแซมถนนเทศบาลเมืองบางกรวย นอกจากเนินดินที่กลายเป็นอุปสรรคในการเดินทางของชาวบางกรวยแล้วบางช่วงของการซ่อมแซมช่องทางเดินรถยังถูกบีบแคบจาก2ช่องทางเหลือเพียง1ช่องทางเพราะรถยนต์ส่วนใหญ่พยายามที่จะหลบหลีกเครื่องจักรที่กำลังทำงานและพื้นขรุขระที่เกิดจากการขุดเจาะ งานก่อสร้างท่อระบายน้ำและถนนนะครับภายในซอยบางกรวยไทรน้อยทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ต้องวางแผนการเดินทางอย่างรัดกุมมากขึ้นเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับและตอนนี้เหลืออีกเพียง1เดือนนะครับจะหมดระยะเวลาในการก่อสร้างทำให้ตอนนี้มีการเร่งมือในการก่อสร้างนะครับอย่างที่เห็นมีการใช้เครื่องมือหนักนะครับตลอดทั้งวันนะครับแม้แต่ช่วงเวลาที่มีการจราจรหนาแน่นทำให้รถที่ผ่านไปมาต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นเนื่องจากกังวลเรื่องของความปลอดภัยครับ การใช้เครื่องจักรเร่งก่อสร้างซ่อมแซมถนนที่มีความกว้างเพียง2เลนทำให้ชาวบางกรวยส่วนใหญ่ยอมรับว่ารู้สึกกังวลใจกับการใช้เส้นทางบางกรวยไทรน้อยที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนที่ไม่มีไฟส่องสว่างหรือป้ายสัญญาณเตือนที่ชัดเจนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เคยมีอุบัติเหตุนิดหนึ่งครับ
นะครับยังไงครับ
รถมัน ร่วงลงในท่อครับ
โล่งในท่อใช่ไหมครับ
ครับ ครับคือตอนเลี้ยวตรงหัวโค้งครับก็ต้องระวังนิดนึงอะครับ
ไม่มีป้ายบอก
ไม่มีป้ายอะไรบอกครับ
ว่าเครื่องจักรจะทำงานเมื่อ
ตอนกลางคืน อะไรก็แสงสว่าง มีไม่เพียงพอเหมือนกันครับก็มีป้ายอะไรบอกชัดเจนว่าตรงไหนมีการก่อสร้างอะไรอย่างนั้นนะครับไปเห็นถนัดเลยกลางคืน
เสร็จเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้
ครับใช่ครับกลางวันยังไม่ก็เท่าไหร่แต่กลางคืนนะครับมันปัญหาถ้าใครไม่รู้ขับรถมาก็ อันตรายได้ครับถึงแก่ชีวิตนะครับ
อันตรายค่ะ เพราะว่าเขาไม่ทำตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนก็อันตรายนะ แล้วรถมันเดินได้ทางเดียวค่ะ แต่วันนั้นมีรถตกท่อด้วย คือเขาไม่ได้เขาทำท่อแบบนี้แต่เขาไม่ปิดอะค่ะนั่นแหละแล้วมันก็จะมีมอเตอร์ไซค์ตกท่อ
นายสุรศักดิ์วิชินโรจรันนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวยยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างเส้นทางบางกรวยไทรน้อยจนส่งผลกระทบต่อผู้ใช้เส้นทางโดยก่อนหน้านี้ได้กำชับให้ผู้รับเหมาติดตั้งป้ายเตือนให้ชัดเจนโดยเฉพาะเวลากลางคืนแต่เมื่อมีการติดตั้งป้ายไฟกลับถูกขโมยไปถึง2 ครั้งทำให้ผู้รับเหมาไม่กล้านำป้ายไฟมาติดตั้งใหม่ ขณะที่การก่อสร้างในช่วงกลางคืนจำเป็นต้องใช้เวลามากขึ้นเพราะสถานีตำรวจภูธรบางกรวยร้องขอให้งดการก่อสร้างในช่วงเวลาเร่งด่วนเพื่อบรรเทาปัญหาจราจรในพื้นที่
คือทางเทศบาลเมืองบางกรวยเนี่ยก็กำชับให้เขาก็ทำป้ายแจ้งเตือนไว้ นะฮะ ส่วนหนึ่งถูกขโมยไปเขาทำ2 ครั้งก็โดนขโมยเรื่อยอย่างเงี้ย แล้วก็กำชับให้เขา ให้ทำสัญญาณต่างๆเวลาเนี้ยการก่อสร้างไม่สะดวกเท่าที่ควรเนื่องจากเวลากลางวันเนี่ย ทาง จราจรทางสถานีบางกรวยเนี่ยขอร้องว่ากลางวัน ให้ทำน้อยหน่อยให้ไปทำคืนแทนครับเพราะฉะนั้นทำให้งานเนี่ยอาจจะล่าช้าไปบ้างบางส่วน และส่วนหนึ่งเนี่ยมันติดมันต้องทำพร้อมกับประปา เพราะฉะนั้นทำประปาเสร็จ มันก็มาทำลางของถนนได้
สำหรับโครงการปรับปรุงถนนบางกรวยไทรน้อยพร้อมรางระบายน้ำรูปตัวยูจากบริเวณวัดคลองสำโรงถึงซอยบางกรวยไทรน้อย 14 เป็นโครงการก่อสร้างในความดูแลของเทศบาลเมืองบางกรวยในงบประมาณ 13,883,830 บาท เริ่มต้นสัญญาวันที่ 12 เมษายน 2557 และสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 แต่เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าโครงการจะแล้วเสร็จล่าช้าไปอีกอย่างน้อย 1 เดือน ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ วุฒิพันธ์เปรมสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน